เฮ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าหลังออกกะครับผม มื้อนี้ก็อุณหภูมิก็ต่ำด้วยพี่น้องหนาวหนาวครับเนาะ โอ้ย โอ้ยหนาวครับครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผม กลับมาพ้อกับบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็ เขาก็ออกกะนะครับผมมาที่นี่ก็เข้ากะเดิมเนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันอังคารที่ ที่ยี่สิบนะครับผมเดือนธันวา เฮ้ย เมื่อยครับผม ปั่นรถขึ้นโนนเหมือนกันนะพี่น้องซ้อมห้ามเลยปะ นี่แหละครับผมบรรยากาศ หนาวแห้งครับผมได้ไปซื้อถุงมือไหมนะพี่น้อง อาทิตย์บางอย่าง อันนี้เอาแบบหนาเลย แต่ว่าถุงมือแบบนี้เหรอมัน มันมักจะเสียดีดีเด้นะครับผมเวลาไปซื้อของเราเวลาเราทอดไว้หน้ารถนี่ครับผม มันจะมักหายนะครับผมพี่น้องเขาสมักหยิบไป นะครับ โอ้เมื่อย ทั้งเมื่อยทั้งหนาวครับผม ฮ่าเย็น หายใจไม่อิ่ม หายใจแห้งก็ว่าได้เย็นหลายแซ่บดังครับผม โอ้ เบิ่งครับคุณใส่เสื้อสองสั้นสามสั้นมาเลย พี่น้อง เมื่อคืนนี้แห้งเย็นคักนะครับผมอากาศดึกที่ทรมานทรมานเลย แต่ว่าอากาศเช้านี่ก็ชิงอตื่น ชิงอตื่นอาบน้ำนะครับผมอากาศเช้าเนี่ยพี่น้องยามมื้อเช้าเฮ็ดงานนี่ <laughs> แต่ว่ายามมื้อเย็นมันมีแดดมันก็สบายอยู่ นะครับผม อากาศดึกนี่โอ้ยหลังจากสี่ห้าทุ่มไปเนี่ยพี่น้องย่างเย็นบ่คักนะครับผม เฮ้ย เฮ็ดให้กินแซ่บๆกินกันนะมื้อนี้วะ ครับผมบรรยากาศ ระหว่างทางกลับบ้านผมเนาะ มื้อนี้ก็ไปแวะหดผักของก็มาครับผม ไปแวะหดผักอยู่บ้านหลังเก่าอย่างว่า ก็ว่าสิย้ายอยู่ดอกแต่ว่ากับบ้านบ้านได้ว่างเด้อ เสาร์อาทิตย์เมื่อกี้นี่ก็ไปหาเลาะซื้อของใช้ของกินนะครับผมทั้งสองมื้อเลยนะครับผมพี่น้องโอ้ ยากคักนะครับผม ก็เลยว่าเอาไว้หั่นละก่อนดอกว่างๆก็ค่อยค่อยจะค่อยจะสิไปย้ายมันเอาจังซี่นะนะครับผม โอ้เบิ่งพุ่น อันนี้เขาปลูกข้าวเด้พี่น้องข้าวไอ้ข้าวบาเล่ข้าวอีหยังเขานะครับผมนี่ บ่แม่นหญ้าเด้ที่นำให้นาเขาแล้วนะครับผม มันเป็นข้าวบาเล่ที่เขาไปเฮ็ดขนมปังไปเฮ็ดเบียร์เฮ็ดอิหยังซี่ล่ะ นะครับผมนี่ โอ้ยเย็นเอาครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้านนะครับพี่น้องหนาวโอ้ยครับผม อุ้ยเย็นไปครับผม ใกล้สิฮอดบ้านแล้วล่ะครับผมพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ยฮอดแล้วครับ ฮอดบ้านแล้วครับผมมาแล้วพี่น้อง โอ้ยเย็นครับครับผม นี่ไปซื้อดินมาแล้วครับผมว่าเซียน ไปย้ายผักขึ้นมายังพอได้ง่ายอยู่นะครับผม เฮ้ยหนาว เย็นครับผมพอเย็นครับอีหลีเด้พี่น้อง แม่นว่าเย็นส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ อันนี้บ่ลมซื้อที่เขาแม่นลมไปจากมื้อวันเสาร์เด้อ มื้อนี้ผมไปร้านมือสองนะครับแม่นลมคือมื้อนั้นโอ้ย บ่ต้องพูดถึงนะครับผม หนาวหนาวหนาว ฮ่าย เบิ่งไงนี่สลองกันเงินเดือนออกแล้วครับผม พี่น้อง เต็มอันยัดเลย มือเดียวด้วยนะครับผม <laughs> พากันมอแตกตึมๆอยู่เมื่อวันอาทิตย์วันเสาร์นะ เฮ้ยนี่ไปซื้ออันนี้มาไหมนะครับผมฮีเตอร์ ต้องไปพึ่งอันนี้เลยพี่น้องบ่ซันนี่บ่ได้เด้นะครับผม เย็นขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องก็มีแอร์อยู่เนาะอันนี้เราต้องเปิด เปิดให้เพื่อค้างก่อนหนาวครับผมเย็นอีหลีพี่น้องเบิ่งมือจนแดงหมดนะขนาดใส่ถุงมือด้วยนะ เดี๋ยวค้างมันอุ่นสักก่อนค่อยค่อยให้น้องกิน โอ้ย เย็นครับ แห้งนับมือแห้งอุณหภูมิแห้งเย็นครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวน้อยนี่หิมะก็สิลงเลยนะ อืมเบิ่งกันนะมือแดงครึ่งเลย ใส่ถุงมือดิครับถุงมือบักนาดิพี่น้อง นี่จ้ะ <laughs> โอ้ลำบากลำบากหน้าหนาวนี่ลำบากลำบากเลยครับผมบ้านเมืองเขาไปวันนี้ก็ไปหาเฮ็ดนายุหน่อยกินสก้อนพี่น้องผมสิเฮ็ดเมนูแซ่บๆมื้อนี้ครับผม เสนอเมนูข้าวมันไก่นะครับผมพี่น้อง มื้อนี้เสร็จเมนูข้าวมันไก่นะครับผมเอา ไก่ออกมาละลายน้ำแข็งไว้ละนะครับผมพี่น้องซื้อมาเมื่อวันเสาร์แล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับผมสิเฮ็ดสูตรใดสิเป็นจังใดผมเซตให้เบิ่งแซ่บๆเลยนะครับผมพี่น้องไป มาครับผมวันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเครื่องพร้อมแล้วครับผมหัวไชเท้าขิง กระเทียม ตะไคร้ครับผมนี่แล้วก็ไก่นะครับผมอันดับแรกเราต้มน้ำซุปซะก่อนครับผม นี่ ต้มน้ำเสร็จก่อนครับผมปั๊บ ใส่เกลือลงไปครับ ผงนัวลงไป น้ำตาลลงไปรสดีลงไป นี่ ไปที่นี่กะปอกหัวไชเท้าใส่นะครับผม ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ใส่หม้อเลย นี่ ไปจะนัวครับผม น้ำซุปแซ่บๆครับ ครับแล้วก็ตะไคร้ครับผม นี่ตะไคร้ลงไปอันนี้จะเป็นขิง เมื่อก็ใส่ขิงพร้อมเลย จะปอกสักก่อนเนาะ นี่ เวลาว่าหลายครับผมเราต้องเฮ็ดแบบฟ้าวๆเร่งด่วนนะครับผมพี่น้องแต่ว่ารสชาติก็คือว่าละแซ่บแน่นอนนะครับผม การันตีได้เลย ครับผมขิงซอยเป็นแว่นครับ นี่ เรียบร้อยครับผมขิงใส่หม้อน้ำซุปของเลยครับ ปั๊บ เดี๋ยวรอหม้อฟดแล้วเราก็ค่อยเอาไก่มาใส่นำกันนะครับผม ตอนนี้หม้อฟดแล้วครับไอ้นี่ก็จะเอาไก่ใส่ครับผมแต่ว่าเราก็ต้องล้างไก่ซะก่อนนะครับผม ไปนี่ก็ต้มไก่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็สิมาเฮ็ดน้ำจิ้มนำกันนะครับผมพี่น้องสูตรน้ำจิ้มนะครับผมรับรองว่าแซ่บแน่นอนบ่มีหยังหลายพี่น้อง ใส่กับใส่แค่ขิงแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกสดนะครับผมแซ่บๆเลยเดี๋ยวไป ซอยขิงซะก่อนนะครับผมไป นะครับผมเดี๋ยวซอยขิงซะก่อนนะครับผมอันนี้สิปั้นเอาเลยนะครับ นี่ นี่ขิงแล้วก็กระเทียมครับผม เผ็ดๆไป นี่ เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับผมบาดให้นะไปครับผมวันนี้กะหุงข้าวสะก้อนครับบัดนี้พี่น้อง นี่ ไปครับผมวันนี้กะตักน้ำซุปใส่เลยครับผมพี่น้อง นี่ครับผม หลับเฝ้านอนได้เลยนี่อยากนอนครับเลยว่าเอาไก่ออกมาละลายไปแล้วก็เลยว่าจัดก็น่าสนุกว่ะ ก็เอาไก่ใส่ครับ ไปมาที่นะครับผมเอาไปหุงเลยครับกูอยากนอนแห้งๆพี่น้อง ทันได้กินบ่เนาะผมที่บนหลับก่อนบ่เนาะ <laughs> นี่ครับผมหุงไว้เลย วันนี้เราก็จะไปเฮ็ดน้ำจิ้มนะครับผม ปั๊บนี่เดี๋ยวรอหม้อเข้าเดือดปุ๊บเราก็ กินเลยนะครับผมนี่ก็เฮ็ดน้ำจิ้มนะครับผมแต่ผมสิปรุงน้ำจิ้มซูเบิงนะครับน้องอันนี้ก็คือเครื่องที่เราปั้นนะครับผม อ่าพริกกระเทียมแล้วก็ขิงนะครับผมพี่น้อง วันนี้ส่วนผสมนะครับผมส่วนผสมกับว่ามีอหย่างหลายหรอกครับ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลครับผมนี่แล้วก็มันจะเป็นผงนัวครับแล้วก็เกลือนิดนึงครับผมรสดีนิดนึงครับผมนี่พี่น้อง นี่คาดว่าได้ครับผม ซีอิ๊วดำครับ นี่ ปั๊บ ทีนี้เราก็ตักน้ำซุปใส่เลยครับผม นี่อยู่ที่ว่าของสิมักแบบข้นๆหรือแบบจังใดเนาะ นี่ครับผม หอมขิงเป็นอย่างครับผมเนี่ยลองเฮ็ดกินมึงเด้อครับผม ครับผม ง่ายๆเลยเด้สูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่เนี่ย อันนี้คิดค้นเอาเด้พี่น้องเดาเอาไปซื้อเด้เนี่ยเฮ็ดกินหลายรอบแล้วล่ะนะครับผมนี่ นี่นะครับผม มักแบบใดสูตรใดแต่ว่าบ่บ่ใส่น้ำปลานะครับผมมันใส่น้ำปลาแล้วมัน มันจะตัดกลิ่นพวกอ่าพวกซีอิ๊วดำพวกขิงนะครับผมบ่บ่ต้องใส่น้ำปลา ไปซิมเบิ่ง อืม แซ่บแล้วครับ เห็นปะ เฮ็ดรอบเดียวจบเลยครับผม บ่ได้ปรุงอหย่างหลายรอบเลยครับผมนี่ ลองเฮ็ดคือผมเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เชื่อนะครับผมน้ำจิ้มข้าวมันไก่นี่ยั่วๆเลย นะครับ วันนี้ก็ซอยต้นหอมใส่ อันนี้ก็เป็นผัก ผักซีหรือว่าผักหอมป้อมครับผมผักหอมป้อมรสไทยเนาะ <laughs> จนเหี่ยวนะครับพี่น้องลืมใส่ตู้เย็นไว้นะครับผมเออว่ะ ตัดผักใส่เลยนะครับ นี่แหละผมบอกเลยว่าแซ่บผู้ใดที่เฮ็ดกินอ่ะเฮ็ดเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งขอแค่ว่า มีขิงแล้วก็มีมีมีขิงมีกระเทียมนะครับผม ก็คือว่าแซ่บเลยน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ ผมว่าเฮ็ดขายได้เลยเด้ผมว่าลองเฮ็ดลองเบิ่งเด้อคันว่าผมตัวเด้อ เฮ็ดขายได้เลยเด้นะ น้ำจิ้มสูตรนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะครับผม นี่เรียบร้อยใส่ผักละยั่วๆเลยครับผม วันนี้เราก็รอแค่ข้าวสุกแล้วก็มากินนำกันแล้วก็มาเบิ่งหน้าตาตอนเสร็จสรรพว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับผมไป โอ้ยสิหลับแล้วครับผมพี่น้องถ้าหม้อข้าวดีดครับผมเนี่ยหม้อข้าวหัวกระดีดครับ เบิ่งหน้าตาก็จะแซ่บบ่บัดนี้นะบื้อ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปบัดนี้นะครับผม ว้าวโอ้โห ฮอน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  มาแล้วครับผมอื้อหือ ข้าวยางงามเลยพี่น้องพอดีเลยเด้เนี่ย ไปบัดนี้นะจัดใส่จานแซ่บๆนำกันเลยครับผม พี่น้องข้าวย่างพอดีเลยเด้ครับผม นี่ครับ เข้าเป็นเม็ดงามดีขนาดเลย เอาสีแตงใส่จานให้มันเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บนะครับผม ปั๊บ แล้วก็เปิดออกนี่ครับผม <laughs> อืม ปั๊บ นี่ครับผม ข้าวมันไก่สูตรผมด้วยนะเด้อ นี่ผักโรย แล้วก็ขิง นี่ครับต้นหอมนี่อือหือเรียบร้อยด้วยนะครับผมพี่น้อง นั่นก็จะเป็นน้ำซุปครับผม น้ำซุป หอมใส่เลยพี่น้องตัดหอมใส่ครับ นี่ครับผมเรียบร้อยน้ำซุป ต้องไปไปกินข้าวนำกันครับผมนี่ น้ำจิ้มข้าวมันไก่น้ำซุปร้อนๆครับผมมาเด้อบาดนี้นะครับ มาครับผมมากินข้าวนำกันพี่น้องป้านมือตากับซิบ่ขึ้นครับ เมื่อครับผมน้ำจิ้มยั่วๆเลยดิพี่น้องแซ่บเด้อน้ำจิ้มสูตรนี้เด้อผมบอกเลย นี่ครับผมราดเลยครับโอ้คว่ำ นี่ครับผมราดเลยครับผมพี่น้องอืม นี่ครับราดเลย ตักกินไปนะอืมว่ะน้ำลายแตกน้ำคมเลยนะ อืม น้ำซุป ครับผมเบิ่งน้ำซุปนี่พี่น้องอืม ทุกอย่างกินขาดเบิดครับผม อืมว่ะ นี่ครับ อือหือ อืม แซ่บๆเลยครับผม อยากนอนพี่น้องป๊อดผมเลิกงานมาตอนนี้สิบโมงแล้วครับผมที่นอนกินอยู่นี่สองชั่วโมงแล้วพี่น้อง มันเฮ็ดบ่โดนดอกแต่มันท่าเข้าเนาะ คนใครสใครหุงข้าวเองแต่เมื่อวานนี้เรามาเฮ็ดน้ำจิ้มให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆแหมลืมคิดบ่พอ อืม นั่งตัดคลิปเล่นจนว่าสิหลับ อืมว่ะ โอ้จับของผม บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องมื้อ อื้อหือ นี่ครับ อืม ข้าวมันไก่ แซ่บๆเนาะ อื้อหือ อืม น้ำจิ้มย่างเด็ดครับผม คุณ อื้อหือ อืม โอ้เผ็ด อืม พี่น้องเสียบอีหลีเด้ครับผมมันมาตั้งเว้าเด้ อืม อื้อหือ ป๊ากินฮอดบ้านเลยเนาะ แต่ว่าน้ำจิ้มนี่ย่างย่างเผ็ดเด้ครับผมคันถ้าบ่เผ็ดบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ อืม อืมติดจนเอาห้อนหูไปเลยพี่น้อง อืม อืมมันต้องจักจังสิต่อข้าวมันไก่ มักมักได้นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมมักแต่ว่ามันก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดกินมันมันซ่าพี่น้องมันมันมันได้ท่าโดนผมบ่ค่อยมัก ผมจะซื้อหุงข้าวไว้ หุงข้าวต้มน้ำซุปหุงข้าวไว้ซื้อค่อยมาตามน้ำจิ้มทีหลังอืมรายการอยู่ ตอนนี้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำบรรยากาศนะครับผม อืม มื้อนี้ก็แวะขึ้นไปหวนผัก แวะไปผักหวนผักสะระแหน่ผักแพรวนะครับผม เดี๋ยวเมื่ออาทิตย์หน้าแหละสิย้ายสิย้ายลงมาข้างล่างอยู่นะครับ พอได้มีเก็บผักใส่ลาบใส่นั่นอยู่ในเวลาลาบก็มีผักแพรวผักสะระแหน่ใส่โอ้บ่ผ่านเลยครับผมพี่น้อง อืมว่ะ อืม อืม อืมอืมเอาไปอีกก่อนไกลพอด พี่น้องบ่เห็นเนาะ อืม อย่าประกาศเลยครับผมคุณ แล้วพอมากินโรงงานความแมลง ข้าวมันไก่ โอ้กินน้อยๆคือทรงอิ่มเด้พี่น้อง มันสวยแล้ว มันเลยเวลากินข้าวแล้ว ปกตินี่เก้าโมงกว่ากับที่เรากินแล้วได้กินข้าวลงสินะ มื้อนี้ซ่า <coughs> อืม อืมครับผมเอาเสียบไปดีเดียว อืม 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 เลิกงานมาเมื่อยพี่น้องหิวข้าวปะครับนั่นมันนะ จนสิบโมงให้ละ สิบโมงยี่สิบแล้วครับผม อืม น้ำซุปมันใส่หัวไชเท้าความมันเลยมันเลยนัวดีครับ อืม พี่น้องเชื่อบ่ว่าผมเฮ็ดแนวกินแต่ละเที่ยน่ะผมเฮ็ดผมเฮ็ดแนวกินคาบนึงอ่ะ ผมสิกินได้อยู่ประมาณสามคาบพุ่นเด้ที่กินคาบยามมื้อเช้าก็กินได้คาบตอนเที่ยงแล้วก็คาบตอนเลิกงานพร้อมพุ่นเด้บางมื้อเหลือพร้อมนะครับผม บางมื้อกินได้สี่คาบพุ่นพี่น้อง เพราะว่า เวลากินอ่ะกินข้าวมันมาไหนบ่บ่ค่อยเปลียงครับผม มันสิเปลียงไปเมื่อวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ กับแกล้ม มันสิหนักไปทางกับแกล้มมากกว่าครับผม สำหรับผมเนี่ย คันถ้ามื้อใดว่าปาร์ตี้กันจั่งซี้ก็สิหนักหนักแหน่อยู่ อืม โอ้ยอิ่มแล้วครับบัดนี้พี่น้องเบิดพอดี อืมว่ะ แซ่บครับผมลองเบิ่งเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วอยากกินนะแค่ตามผมเบิ่งรับรองว่าแซ่บแน่นอนแต่ว่ามันก็อยู่ที่มือพร้อมเวลาเราปรุงพร้อมเด้นะครับผมมันก็แต่ละคนมันก็มักรสชาติบ่คือกัน แต่ว่ามันก็สิเป็นกลิ่นแบบนี้ล่ะแซ่บ อืม อื้อหือ อืม อืม ป่า พอแล้วพี่น้องอิ่มแล้วครับผมคุณ อันนี้ได้อยู่ประมาณสามคาบพอแล้วครับผมพุ่นนะแต่ว่าหุงข้าวได้เม็ดเม็ดงามงามเด้พุ่นนะ เม็ดเป็นเม็ดสวยๆน้ำแผลเป็นมันดีขนาดครับผม ใส่น้ำพอดีเลยล่ะนะครับผมเอาสละนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับผมก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมมื้อนี้มาฮอดบ้านแล้วก็มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับผมมื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆอยู่นะครับผมพี่น้องข้าวมันไก่นะครับผมผู้ใดเบิ่งแล้วอยากกินก็เออ ลองไปเฮ็ดตามกันเบิ่งนะครับผมพี่น้องผมเชื่อว่าแซ่บแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ผู้ใดที่อยากมาให้งานที่ญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องอันนี้ผมขอออกตัวไว้ก่อนเด้อครับผมสำหรับที่คนทักทักเข้ามาถามผมว่าผมมากับบริษัทใด ขอบริษัทที่ผมมาเนี่ยที่เข้าไปถามรายละเอียดอย่างนั้นซี่นะครับผม หลายคนที่ทักเข้ามาถามผมแล้วก็ผมเอาบริษัทที่ผมมานี่ให้แล้ววันนี้ผมก็บอกเขาเจ้าว่าให้ทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดหลายรายละเอียดทางทางบริษัทเขาเอาเด้อผมก็ว่าผมก็บ่ได้แนะผมก็แนะนำอีหยังบ่ได้หลายแต่ว่าอันไหนบ่เข้าใจอีหยังจังไดก็ถามผมได้ผมก็ว่าจังซี่เนาะแต่ว่าปัจจัยหลักเลยผมสิออกตัวไว้ก่อนพุ่นแล้วก็ผมก็สิบอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับผมทุกคนเนี่ย เสียเงินมาซ้ำกันเบิดนะครับผมพี่น้อง สองแสน กว่าเนี่ยนะครับผมแต่ว่าเรื่องเงินเดือนนี่มันบ่ได้ซ้ำกันเด้อนะครับผมอันนี้ผมบอกบอกไว้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็สิ มาฮอดถ้าบางคนได้มาเฮ็ดงานแล้วบ่ล่ะมาเฮ็ดงานเราได้เงินเดือนเอ้าคือจังบ่คือจังเบิ่งในคลิปไอ้ซ่องม่อนม่อนซังที่ว่าเด็ดนะครับผมพี่น้องอันนี้ก็ยังผมบอกไปแหละว่าเสียเงินมาซ้ำกันอยู่นะครับผมแต่ว่าเงินเดือนมันบ่ได้ซ้ำกันแล้วก็ผมก็บ่ได้รับรองพร้อมว่าเงินเดือนสิได้เท่าใดอีหลีนะครับผมพี่น้องนอกจากว่าสิมาเฮ็ดงานอยู่กับบไอ้บริษัทที่ผมเฮ็ดงานอยู่ปัจจุบันนี้ผมสามารถการันการันตีเงินเดือนขั้นต่ำได้อยู่นะครับผมบริษัทที่ผมเฮ็ดงานอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมพี่น้องแต่ว่าทางอื่นผมก็บ่รู้ว่าได้น้อยหรือได้หลายซ้ำใดนะครับผมแต่ว่าผมก็แนะนำแค่ว่า นี่เด้อผมมาผมมากับบริษัทนี้ถ้าผู้ใดอยากมาก็เออถ้าเข้ามาสอบถามผมเอาแล้วผมก็สิเอาเพจบริษัทให้นะครับผมเพราะว่าเป็นอย่างผมคือบ่บอกโดยตรงจังซี่ผมก็บ่บ่บ่อยากเว้าแหมบางทีเขาเว้าผิดๆถูกๆไปเห็นบ่ล่ะเพิ่นก็อาจสิ นู่นนี่นั่นผมมาจังซี่นะแล้วก็ผมก็บ่อยากมีปัญหาอีหยังนะครับผมพี่น้องถ้าเพิ่นมาจ้างผมให้ผมรีวิวให้จังซั่นจังซี่เฮ็ดเป็นงานแล้วก็เฮ็ดเป็นรายละเอียดมาให้ผมเว้าให้จังซี่ผมก็สิโอโอเคอยู่นะครับผมเนาะอันนี้ก็บอกกันตรงๆนะครับผมที่สำคัญเลยผู้ใดที่มากะใจเย็นๆครับผมถามรายละเอียดเขาให้มันคักๆซะก่อนสอบถามข้อมูลเขาให้มันชัดเจนซะก่อนเรื่องม่อง เงินดงเงินเดือนเฮาแล้วก็สัญญงสัญญาเฮามื้อนี้นะครับผมพี่น้องบ่ต้องฟ้าวครับผมงานอยู่ญี่ปุ่นหลายคือหยังนี่ครับผมว่าแต่เงินว่าแต่เงินเฮาพร้อมที่จ่ายเขาน่ะ สองแสน กว่าแล้วก็เฮาก็ไปเรียนภาษาเอาประมาณ สี่ห้า เดือนนี่แหละนะครับผมก็สิประมาณนี้บ่ต้องฟ้าวครับผมพี่น้องเฮ็ดใจเย็นๆครับผมบ่บ่ต้องดิ้นหลายเพราะว่าอย่างว่าติเพราะว่าตอนนี้เรทเงินญี่ปุ่นมันก็บ่บ่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมเรทเงินก็ถูกพร้อมนะครับผมพี่น้อง คันถ้า คันถ้ามีแบบว่าประเทศอื่นไม่ว่าค่าแรงสูงก็อยู่ทางญี่ปุ่นนี่ก็ผมก็แนะนำให้ไปทางอื่นเบิ่งซะก่อนนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็พี่น้องก็ตัดสินใจเอานะครับผมนี่ผมก็ เว้าไปนี่บอกไปนี่ก็เว้าสู่ฟังอันนี้ก็คือว่าความเป็นจริงนะครับผมที่ผมถ่ายทอดออกจากทางคลิปผมเนี่ยบ่ว่าสิบ่ว่าสิเป็นการเป็นอยู่หรือว่าเรื่องราวข้อมูลต่างๆในการเฮ็ดงานอยู่ในญี่ปุ่นนี่นะครับผมพี่น้องก็จังผมเว้าสู่พี่น้องฟังนั่นแหละนะครับผมเอาสั้นละเนาะก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมจังได๋แล้วมันก็ขอฝากนะแม่เด้อน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากอุดหนุนกันอยากสนับสนุนกันกะถ้าเข้าไปสั่งซื้อตามที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมนำแน่นะครับผมพี่น้องแล้วก็ผู้ใดสงสัยอย่างอยากถามอย่างกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็โอ้อยากนอนแห้งเหี่ยงมื้อนะพี่น้องอีหลีเด้ เฮ็ดข้าวมันไก่เนี่ยพี่น้องสองชั่วโมงครับผมโอ้ยลอยล่าเลยแหละนะครับผมเอาสั้นแล้วเนาะครับผมนอนหลับฝันดีสุขสุขคนครับผมสวัสดีครับ